ส่วนที่อบต.ท่างามจังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้นี่มีวิธีแบบเขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการกักเก็บน้ำก็ถือว่าลดความเสี่ยงไม่ได้เยอะนะครับช่วงแล้งนี้ที่อบต.ท่างามจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยตอนนี้ทำกาลักน้ำด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านเพื่อที่จะผันน้ำจากคลองชลประทานมหาราชเข้าลงสู่คลองเชียงรากก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีน้ำทำนา
ค่ะ
นายทิติพงศ์ศักดิ์ชัยสมบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ชาวบ้านครับร่วมกันประกอบแล้วก็ติดตั้งกาลักน้ำด้วยการใช้ท่อ PVC ขนาด 8 นิ้วจำนวน 3 ชุดครับเพื่อช่วยผันน้ำลงสู่ไร่นาของชาวบ้านหมู่ที่ 9 ตำบลท่างามซึ่งเป็นรอยต่อกับตำบลชีน้ำร้ายพื้นที่ที่ใกล้เคียงประตูระบายน้ำบางโฉมศรี ซึ่งถ้าสามารถผันน้ำลงคลองชีน้ำรายได้ยาวกว่า 7 กิโลเมตรครับก็ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีน้ำทำนาได้กว่า 3-4,000 ไร่ด้วยกัน พร้อมกันนี้ครับทางอบต.ท่างามเองก็ยังได้ประสานขอความอนุเคราะห์ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจัดซื้อวัสดุและอุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อทำระบบการลักน้ำให้มีจำนวนท่อเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรครอบคลุมได้ถึง 3 ตำบลครับรวมพื้นที่เนี่ยกว่า 10,000 ไร่ด้วยกันให้ได้มีน้ำใช้ในการทำนาในฤดูกาลนี้ครับจนกว่าที่ทางชลประทานเองจะสามารถระบายน้ำมาได้ตามภาวะปกติ วิธีการ ทำระบบการลักน้ำเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นที่ได้ผลดีมากครับ ไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันด้วยครับไม่ต้องใช้คนเฝ้าด้วยที่สำคัญเนี่ยระบบการลักน้ำนะครับสามารถผันน้ำได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขณะเดียวกันครับก็ยังช่วยเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันลงมือทำเห็นไหมฮะนี่ครับต้องช่วยกัน
ค่ะ